สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ Fake News นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดถึง Fake News นะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าข่าวหรือว่า News คืออะไรนะครับ
ข่าวคืออะไร ข่าวคือสื่อต่างๆ ที่ออกมาในปัจจุบันเพื่อเท่าทันปัจจุบัน ซึ่งอาจจะให้บริการผ่านสื่อต่างๆ เช่น จากปากต่อปาก การตีพิมพ์ ระบบไปรษณีย์ การออกอากาศ การสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือผ่านทางปากคำของผู้สังเกตการณ์และพยานที่เห็นถึงเหตุการณ์ ซึ่งประเภทของข่าวได้แก่
ประเภทของข่าว หนึ่ง ข่าวการเมือง Political News สอง ข่าวการศึกษา Educational News สาม ข่าวเศรษฐกิจ Economic News สี่ ข่าวสังคม Social News ห้า ข่าวสิ่งแวดล้อม Environmental News หก ข่าวศิลปวัฒนธรรม Culture News เจ็ด ข่าวกีฬา Sport News
เฟคนิวส์ หรือข่าวปลอม ก็คือ ข้อมูลเป็นเท็จที่นำเสนอเป็นข่าว โดยมีความประสงค์เพื่อชักนำบุคคลในทางที่ผิด เพื่อสร้างความเสียหายต่อหน่วยงาน นิติบุคคล หรือบุคคล หรือเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทางการเงิน หรือเพื่อชักจูงการเมือง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เฟคนิวส์ นั้นไม่ได้หมายถึงแค่ข่าวปลอม แต่ยังรวมไปถึงข้อมูลต่าง ๆ ที่ไม่เป็นจริง
สาเหตุที่ทำให้เกิด fake news นอกจากเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจแล้ว การสร้างและเผยแผ่ข่าวปลอม อาจมีการปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ เพื่อหวังผลต่างๆ เช่น การเมืองและผลประโยชน์เข้าตัว ใช้เทคนิคการบิดเบือนหรือการชักจูงทางจิตวิทยา หรือการสร้างทฤษฎีสมคิดเพื่อให้ผู้บริโภคสารสนเทศเกิดความสับสน ซึ่ง fake news สามารถแบ่งได้เป็นเจ็ดประเภทหลักๆ ข่าวเสียดสีหรือล้อเลียน สอง ตัดต่อดัดแปลงเพื่อหลอกลวงผู้รับสาร สาม ข่าวที่อยู่ผิดที่ผิดทางผิดบริบท สี่ ข่าวเชื่อมโยงมั่วๆ ห้า ข่าวปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หก อ้างแหล่งที่มาที่ไม่น่าเชื่อถือ เจ็ด ข่าวที่ทำให้เข้าใจผิด เป็นต้นครับ
ผลกระทบของ Fake News นะครับ หนึ่ง ผู้ที่ได้รับข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับ สอง ผู้ที่ได้รับสารเกิดความตระหนกตกใจนะครับ สาม ผู้แอบอ้างได้รับความเสียหายนะครับ ผู้ถูกแอบอ้างได้รับความเสียหายนะครับ สี่ ข้อมูลที่ทำให้เกิดความเป็นข้อมูลที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมนะครับ ตัวอย่างของ Fake News นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตามที่มีการโพสต์นะครับ และแชร์ข้อความในสื่อต่างๆ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการขอกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันและ ไลน์ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ กระทรวงการคลังพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นนะครับ เป็นข้อมูลเท็จนะครับ จากกรณีที่ประชาชนได้สมัครกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันและ ไลน์ นะครับ ซึ่งกำหนดให้ต้องชำระเงินค่าธรรมเนียมหรือค่าดำเนินการก่อน และมีการส่งเอกสารที่มีการใช้ตราสัญลักษณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ให้ลูกค้านั้น ทางธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และชี้แจงว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารปลอมนะครับ ที่แอบอ้างหน่วยงานที่ไม่มีจริงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้เหยื่อหลงเชื่อ โดยการสมัครกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันและ ไลน์ ที่มีการอ้างเอกสารที่ใช้ตราสัญลักษณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเอกสารปลอมนะครับ เนื่องจากธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีการทำธุรกรรมทางการเงินฝาก ถอน โอน หรือให้สินเชื่อต่างๆนะครับ โดยตรงกับประชาชนทั่วไปนะครับ วิธีที่จะรู้ทันและสังเกตข่าวปลอมนะครับ หนึ่ง ข่าวต้องมีความน่าเชื่อถือนะครับ มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ สอง การสังเกต การเรียบเรียงเนื้อข่าวนะครับ เอ่อ และก็การสะกดคำต่างๆนะครับ เพราะข่าวปลอมมักจะสะกดคำผิดนะครับ สาม สังเกตลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล ให้ดีนะครับ โดยข่าวปลอมเนี่ยจะมี ยู อาร์ แอล คล้ายเว็บของสำนักงานข่าวจริงนะครับ สี่ ดูรายงานข่าวจากแหล่งอื่นๆที่มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือว่ามีข่าวแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับ ห้า ตรวจสอบข่าวจากการเซิร์ชข้อมูลอาจพบว่าเป็นข่าวปลอมข่าวเก่าๆครับ หก ข่าวปลอมอาจมีการนำเสนอรูปภาพจากข่าวเก่ามาใช้เพื่อความน่าเชื่อถือนะครับ